ที่บ้านไม่สอนหรือไงว่าอย่าทิ้งขยะเรี่ยราดอะ
แสกเข้าเรื่อง
ขอบใจหนูมากนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เฮ้ยสายแล้ว หนูไปก่อนนะคะ
เยลลี่
ทำไมเธอเพิ่งมาเนี่ย รู้ไหมหัวหน้าคนใหม่มาทำงานวันนี้วันแรก
นี่เธอคนที่ยุ่งเรื่องชาวบ้านเมื่อกี้ไม่ใช่หรือไง
สวัสดีค่ะหัวหน้า คนนี้แหละ
สวัสดีค่ะหัวหน้า ฉันชื่อเยลลี่ค่ะ
มาสายฉันหัก500
หัวหน้าคะ แต่บริษัทของเราไม่มีกฎแบบนี้นะคะ
ก็มีตั้งแต่นี้ไงแล้วไหนล่ะแม่บ้านที่จะมารายงานตัวกับฉัน
มาแล้วค่ะ ขอโทษนะคะที่ฉันมาสาย
นี่ป้าแก่จนปูนนี้จะมาทำงานทำไมทำไมไม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้านคะ
แต่คุณนาเขาทำงานสุจริตทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง คุณพูดแบบนี้มันดูไม่ดีมั้งคะ
จะว่าไปแล้วเนี่ย เธอสองคน ยืนข้างกันแล้วมันก็ดูเหมาะสมกันดีนะสุภาพ ตามฉันมา
ค่ะ
คุณนาคะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะถ้าคุณน้ามีอะไรให้หนูช่วยบอกได้เลยค่ะ
จ้ะ
หัวหน้าคะ รายงานการประชุมของอาทิตย์ที่แล้วหัวหน้าต้องเซ็นด้วยนะคะ
ทำงานช่วยขนาดเนี้ยยังจะกล้าไม่ให้ฉันเซ็นอีกเหรอ
แต่หัวหน้าคนเก่าอนุมัติแล้วนะคะ
แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้ว รายงานนี้ไม่ผ่านไปทำมาใหม่ แต่ถ้าเธอไม่ทำเนี่ย เตรียมหางานใหม่ได้เลย
หัวหน้างานคนใหม่อ่ะน่ารำคาญชะมัดเลยอ่ะ
งั้นคุณมาทำที่บริษัทผมไหม เดี๋ยวผมจะปกป้องคุณเอง
ไม่เอาอ่ะเรื่องแค่นี้เองผู้หญิงไทยอ่ะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่ละ งั้นเขาไปทำงานก่อนนะบ๊ายบาย
หนูเยลลี่จ๊ะ วันนี้อยู่ทำโอทีเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะพอดีมีงานค้างเหลืออีกนิดหน่อยค่ะ
นี่เป็นเพราะน้าหรือเปล่าเนี่ยเลยทำให้หนูต้องลำบากไปด้วย
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคุณน้าเลยค่ะ หนูคงไปทำอะไรให้คุณนายกขัดหูขัดตามั้งคะ แต่ว่าเป็นแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะคะ ยิ่งมีคนจับตามองเรามากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งต้องพิสูจน์ให้พวกเขาได้เห็นว่าเราทำได้ เอาความสำเร็จของเราเนี่ยค่ะไปตบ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 หน้าพวกนั้นให้หงายหลังไปเลยค่ะ
หนูเยลลี่จ๊ะ น้าว่าตรงนั้นมันแปลกๆนะ
หุยจริงด้วยค่ะ
ทำได้ดีมาก แต่ว่า งานนี้มันคงเป็นของฉันแล้วล่ะ
หมายความว่าไงคะ งานเนี่ยฉันเป็นคนทำก็ต้องเป็นผลงานฉันสิคะ
ก็หมายความว่า เธอกำลังจะไปนำเสนองานไม่ได้ไง งานนี้ก็เลยตกเป็นของฉัน
แล้วทำไมฉันถึงไปนำเสนองาน
และแบบเนี้ย เธอจะไปนำเสนองานได้ยังไงล่ะ ฉันว่าทางที่ดีนะ เธอรีบกลับบ้านไปอาบน้ำจะดีกว่า
นี่คุณ
ลิลลี่ เดี๋ยวตามน้ามา โห ใส่ได้พอดีเลย นี่ หนูเนี่ยสวยเป็นลูกสาวน้าเลยนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่หนูมารบกวนคนที่บ้านคุณน้าหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวน้าถือให้ ไม่หรอกจ้ะ น้าอยู่ที่บ้านเนี่ยคนเดียว ลูกสาวน้าเสียไปแล้วนะเพราะอุบัติเหตุนะจ๊ะ
เสียใจด้วยนะคะคุณน้า
ไม่เป็นไรหรอกหนู ขอบใจมากนะ นี่เรารีบไปกันเถอะ น้าเชื่อว่าหนูจะทำให้ท่านประธานพอใจได้แน่ๆ ไปจ้ะ
เยลลี่ เธอนี่มันดื้อด้านจังเลยนะ แล้วพาป้าแม่บ้านมาทำไม เอ๊ะ หรือว่าเธอสองคนเนี่ย จะมาเสิร์ฟน้ำให้พวกฉันหรือไง นี่ พวกเราสองคนมาพอดีเลย ช่วยเอาสองคนเนี้ยออกไปให้พ้นหน้าฉันสิ
แต่เราไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยนะ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีค่ะ
ท่านประธาน
รายงานของยินลี่อ่ะฉันเห็นหมดแล้วนะ ฉันจะร่วมธุรกิจกับพวกเธอ แต่ก่อนอื่นนะฉันจะให้บริษัทไล่เธอออกก่อน
แต่ท่านประธานคะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ
เอาตัวออกไปได้ละ
คุณน้าคะ ที่แท้คุณน้าก็คือประธานบริษัท มีเงินเยอะขนาดนั้นทำไมถึงไปเก็บขยะ แล้วก็ทำไมถึงยังเป็นแม่บ้านอยู่คะ
แถวเนี้ยเป็นที่ของฉันทั้งหมด เห็นบ้านตัวเองสกปรก ฉันก็เลยทนอยู่เฉยๆไม่ได้นะ แล้วอีกอย่างนะ ถ้าฉันทำแบบเนี้ย ฉันก็จะได้สอดส่องพนักงานในบริษัทของฉันด้วย นี่ แต่ฉันน่ะถูกใจหนูมากเลยนะ ว่าแต่หนูมีแฟนหรือยัง ฉันแนะนำหลานชายให้รู้จักเอาไหม
เออ หนูมีแฟนแล้วค่ะ
โอ้ เสียดายจังอะ งั้นเอาแบบนี้ หนูมาเป็นลูกบุญธรรมฉันเลยละกัน ได้ไหม นะ มาเป็นลูกบุญธรรมฉันหน่อยนะ นะ
ก็ได้ค่ะ
คุณน้าครับ
เอ้า นี่ไง ตาเฮดหลานชายฉันมาพอดี เฮด นี่เยลลี่ ลูกบุญธรรมนะเอง ตอนเนี้ยแกสองคนอะเป็นพี่น้องกันแล้วนะ
ที่รัก
ที่รัก
ฮู้ วาสนาเยลลี่แท้เนาะ เยลลี่ซีรีส์